สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ดิฉันนางสาวสุภาวดี ศรีภูงา
ดิฉันนางสาวสุจิตาผิวพรรณงาม
และดิฉันนางสาวรุจิษยา นามบุญลาค่ะ
ค่ะ ซึ่งพวกเรามาจากสาขาวิชาวิทยาศาสตร์ คณะครุศาสตร์ค่ะ หมู่เรียนที่ สอง วันนี้จะนำเสนอรายวิชาชีวิตในยุคเทคโนโลยีดิจิทัลค่ะ หัวข้อที่จะนำเสนอนะคะ คือเทคโนโลยีดิจิทัลด้านเศรษฐกิจกับการพัฒนาท้องถิ่นค่ะ ซึ่งมีหัวข้อดังต่อไปนี้ค่ะ ค่ะ บทที่หนึ่งนะคะ คือภาพรวมเทคโนโลยีดิจิทัลกับเศรษฐกิจท้องถิ่นค่ะ เทคโนโลยีดิจิทัลคือระบบที่ใช้ข้อมูลและเครือข่าย เช่น e-commerce FinTech เอ ไอ และ e-commerce ค่ะ ช่วยให้ชุมชนเข้าถึงสร้างรายได้ และเพิ่มประสิทธิภาพการผลิตค่ะ เป็นกลไกสำคัญในการผลักดันเศรษฐกิจรากฐานสู่เศรษฐกิจใหม่ค่ะ ผลกระทบของเทคโนโลยีดิจิทัลนะคะ คือ ด้านท้าทายค่ะ การแข่งขันจากตลาดขนาดใหญ่ ขาดความรู้และทักษะดิจิทัลในการพื้นที่ค่ะ ปัญหาความปลอดภัย ไซเบอร์ และข้อมูลส่วนบุคคลค่ะ ด้านบวกนะคะ คือขยายตลาดสินค้าและบริการค่ะ เข้าถึงบริการทางการเงินง่าย เพิ่มผลผลิตลดต้นทุนค่ะ
ค่ะ และต่อไปนะคะเป็นเนื้อหาของบทที่สองนะคะก็คือการประยุกต์ใช้เทคโนโลยีดิจิทัลในท้องถิ่นนะคะ ข้อหนึ่งเลยก็คือจะเป็นการ e-commerce นะคะ การขายสินค้า โอท็อป ออนไลน์ การขยายตลาดทั่วประเทศค่ะ แล้วก็สองนะคะ FinTech ค่ะ ใช้ e-wallet Mobile Banking ขยายสินเชื่อขนาดเล็กค่ะ และสามนะคะ Digital Agro Tour ใช้ เอ ไอ ในการจัดการการเกษตรอย่างแม่นยำค่ะ แล้วก็สี่นะคะ Digital Tourism โปรโมทแหล่งท่องเที่ยวผ่านสื่อออนไลน์นั่นเองค่ะ ค่ะ และในบทที่สามนะคะ เราจะมาพูดในหัวข้อเรื่องแนวนโยบายแล้วก็ข้อเสนอแนะค่ะหนึ่งเลยนะคะ ก็คือจะมีการลงทุนโครงสร้างฐานดิจิทัลนะคะ ก็คือพวกอินเทอร์เน็ต ศูนย์ข้อมูลคลาวด์ค่ะ และต่อไปก็จะเป็นการส่งเสริมทักษะการใช้เทคโนโลยี แล้วก็ความรู้ทางการเงินค่ะ แล้วก็จะมีการสนับสนุนสินเชื่อขนาดเล็กนะคะ บนแพลตฟอร์ม FinTech ค่ะ และสุดท้ายนะคะจะเป็นการจัดตั้ง digital hub หรือศูนย์ดิจิทัลชุมชน เป็นศูนย์กลางพัฒนานั่นเองค่ะ
และหัวข้อต่อไปนะคะก็คือตัวชี้วัดความสำเร็จค่ะ สัดส่วนธุรกิจในพื้นที่ที่ขายสินค้าออนไลน์ แล้วก็รายได้เฉลี่ยต่อครัวเรือนจากช่องทางดิจิทัลค่ะ แล้วก็จำนวนผู้ใช้ e-wallet และบริการดิจิทัล สุดท้ายนะคะ คือจำนวนคนผ่านการอบรมทักษะดิจิทัลในชุมชนค่ะ และหัวข้อสุดท้ายนะคะก็คือสรุปภาพรวมค่ะ เทคโนโลยีดิจิทัลนะคะ เป็นพลังขับเคลื่อนเศรษฐกิจท้องถิ่นยุคใหม่ ช่วยเพิ่มรายได้สร้างตลาดและลดความเหลื่อมล้ำทางเศรษฐกิจค่ะ การพัฒนาท้องถิ่นยุคดิจิทัลนะคะ ต้องอาศัยโครงสร้างพื้นฐาน ทักษะ และก็นโยบายค่ะ ที่สอดคล้องและก็ประสานกันนะคะ หากดำเนินการครบทุกด้านจะสร้างชุมชนเข้มแข็ง ยั่งยืนและพร้อมเข้าสู่เศรษฐกิจดิจิทัลเต็มรูปแบบค่ะ ค่ะ แล้วพวกเราขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณค่ะ